โอ้นะนะโอ้ ตานี่อันนี้เดี๋ยวก่อน โอ้ยกมาขึ้นเลยเจ้านี่โอ้แต่ละแต่ละดู สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดียามบ่ายแก่ๆ <laughs> กับวันที่บรรยากาศเมฆหมอกหนาขนาดเนาะเจ้าเนาะ นี่หมอกหนานี่เป็นวันที่สามแล้วเจ้าหมอกหนามากๆหญิงหนึ่งมายกจำที่ไม้เดิมเจ้าตรงท้ายไฟ มายกตั้งแต่เจ้าแล้วเจ้านี่ปรากฏว่าป่าตึ้งมาใครเข้าเจ้ามาใครมีป่าเนาะ มากองมีคนเปิดมาตอดแห่กับพอได้ผ่อง พอได้อยู่เจ้าเลยอยากเก็บบรรยากาศให้พอสักหน่อยเนาะ กับบรรยากาศอ่า ยกจำหลังจากมีคลิปให้ดูหลายคลิปแล้วเจ้า โอ้ย อันนี้ฟาวเจ้านี่ แค่เจ้าเดี๋ยวมันรุ่นด้วยกันเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้ตาเตี่ย น้องดูด้วยกันนะเจ้าเนาะ วางบอกให้ดีเต๋อเจ้านี่ เมื่อกี้ยกมือเดียวขับจำนี่นะ มันเกิดจ้องเจ้า เดี๋ยวมารุ่นด้วยกันไหมเนาะเจ้าเนาะ ไปเป็นบรรยากาศบรรยากาศสั้นๆเจ้า โอ้ยออกไปได้อยู่ ฝูงใบใหญ่นะเจ้าเนาะ ตัวใหญ่อยู่เจ้า สามตัว ไส้กำลังงามเลย ข้างในยังเป็นปูนที่เจ้า โอ้เดี๋ยวไปสปู สปูขึ้น เจ้านี่ไปเข้าเลยเจ้าป่าต้องวิ่งเลยเนาะป่ามันคาบอยู่เป็นตีเป็นตีเจ้านี่ ยกมันแกก็บ่ค่อยเข้านะเจ้านะเจ้าเนาะ รอป่ามันมาเป็นฝูงเจ้ารอมันแตกคืนจากตรงกลางถ้าถ้าบ่มีคนกวนมันป่ามันก็บ่วิ่งเจ้านี่มันบ่วิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะมันบ่ค่อยเข้าจำเจ้า โอ้นะนะ ตานี่ตานี่เดี๋ยวก่อน มันก็โอ้ยกมาขึ้นเลยเจ้านี่โอ้แต่ละแต่ละดู โอ้เดี๋ยวก่อน ออกไปเป็นเกิง เดี๋ยวเนอะ หันก็เจ้าดู โอ้แต่ละ เนี่ยต้องดักดักยก เป็นโลเลยเจ้าตานี่โอ้ปลาจอนตัว เดี๋ยวเดี๋ยว ติดแต๊กนี่มันงอ ดู ติดแต๊กงอเลยเจ้าดู เดี๋ยวเด้อ อีกลางเพนหน่อย คุ้มคุ้มกับการยืนวันขำอยู่เนี่ยแต่เจ้าบักเข้าบักเข้า เจ้าบักเข้าแต่บักเข้าว่าเจ้า ปะจอน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เจ้าดู โอ้มันมันมัน
อุ้ยสี่สิบ
ตัวเป๊ะเลยเจ้านี่หลุดมือเห็ดตัวเหลือสามสิบเก้า นักจะก็ยกขึ้นน่ะ โอ้ดู อุ้ย ไปยังต้อยปลาลิมต้อย ปลาดุกเจ้า มันมันมัน เดี๋ยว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  ให้มันไหลมาเจ้านี่ โอ้แต่ละปลาดุกขำ ปลาดุกขำเนี่ย จับก็ได้เนาะ โอ้แต่ละ เราต้องมาทำด้วย จำพุทธจะพอดู ปลาดุกมันทำเงี้ยงอ่ะ โอ้ยจำวากจำวก ดู ปลาดุกหนึ่งตัว ทำจำเจ้ามันจำให้หมด เมาเงอพอกล้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มหายแล้วเจ้า มันหายแตกตื่นแล้วเนาะเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ
เจ้า
พอยังตันได้ช็อตเด็ดเอามาฝากอยู่เจ้า แต่ก็บหลายฝูงตัวใดเนาะวันนี้เนาะ อ่ามันตื่นตอนเป็นตอดแห่แรกๆนะเจ้าตอนนี้มันบักเข้าไปเก็บบรรยากาศมาให้ใหม่ให้ดูใหม่เนาะเจ้าเนาะ
หนึ่งก็
วันนี้ พอตันได้ช็อตเด็ดอยู่เจ้า แค่เจ้าขอบคุณทุกการรับชมเจ้าติดตามอีกหนึ่งใหม่คลิปหน้าเนาะมันออก ออกหัวหน้าจำอีกนึงเจ้าเนี่ยมันอยู่กันตั้งกลางตั้งเนี่ยเนาะ วุ่นวันวุ่นวันอยู่เนี่ยเจ้านี่ ถ้าคนมาไหลมันก็บดแตกเนาะ เจ้ายกตรงไห้ แต้มนี้นะเจ้าเนี่ย เจ้าขอบคุณทุกการรับชมเจ้า